สวัสดีค่ะใบตองแห้งOn Air นะคะวันนี้ เรื่องของสื่อดีกว่าจับประเด็นเรื่องของสื่อ
แต่โยงจากเรื่องธรรมกาย
ยังคงอยู่นะคะเป็นประเด็นสำคัญนะคะประเด็นใหญ่สำหรับสัปดาห์นี้นะคะสำหรับวัดพระธรรมกายแต่ว่าเชื่อได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ได้ฟังการรายงานข่าวต่างๆเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายมาอย่างต่อเนื่องแต่เรื่องของสื่อไม่พูดถึงไม่ได้นะช่วงนี้ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของพรบควบคุมสื่อก็มีการออกมาพูด ว่าเอ๊ะจะมาควบคุมเราได้หรือไม่เราเคยคุยกันไปแล้วในใบตองแห้งOn Air ล่าสุดมันก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ใช่แต่ ครับแต่ว่าเอาตัวนี้ไงตัวนี้ก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยนะฮะหลังจากที่วัดพระธรรมกายเนี่ยห้ามสื่อ3สำนัก
ค่ะ
ความจริงผมยังแปลกใจว่าห้ามแค่3หรือ <laughs> ก็คือว่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าผมไม่ได้สนับสนุนพระธรรมกายว่าห้าม นะแต่ผมก็ขอแย้งที่สมาคมนักข่าว
ค่ะ
ออกมาแถลงนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วสื่อไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับธรรมกาย
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่า ในการรายงานข่าวอาจจะมีประเด็นความเห็นที่แตกต่างมีความขัดแย้งทางความคิดของคนในสังคมแต่สื่อไม่ใช่คู่ขัดแย้งสื่อทำหน้าที่เพียงแต่รายงานข่าวตามวิชาชีพเท่านั้นขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพบทบาทหน้าที่ซึ่งกันและกันแสวงหาหนทางคลี่คลายวิกฤตด้วยสันติวิธี
คือแบบนี้
คือ โอเคอะฮะบอกว่าคือคล้ายๆกับว่าสถานการณ์แล้วก็บอกว่านักข่าวต้องระวังสวัสดิภาพคือเขาห่วงว่า พูดอย่างนี้แล้วนักข่าวอาจจะโดนสาวกธรรมกายทำร้ายใช่ไหมแต่ทีนี้คำถามก็คือว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วในทัศนะของ ชาวบ้านทั่วๆไปต่อเรื่องนี้เนี่ยฮะคิดว่าสื่อเนี่ยเป็น เราไม่อยากใช้คำว่าเป็นกลางสื่อทำหน้าที่อย่างไม่ใช่คู่ขัดแย้งจริงหรือ
สื่อนะทำคือกำลังจะบอกว่าพี่ถึกเคยพูดหลายครั้งว่าเราไปจ้องจับผิด
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันต้องแยกกันสองเรื่อง
ค่ะ
คือเราต้องเข้าใจว่าสื่อเนี่ย ไม่ ปิดกั้นความเห็นตัวเองก็ไม่ได้คุณไม่ต้องไปปิดกั้นความเห็นตัวเอง
อืม
คุณไม่ชอบธรรมกายคุณก็ว่าไป คือคุณไม่ชอบคุณเห็นว่าเขาไม่ใช่พุทธคุณเห็นว่าเขาสอนผิดเพี้ยน อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าประเด็นตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนั้นประเด็นตอนนี้ก็คือว่ามันต้องพูดถึงการดำเนินการกับธรรมกาย ว่ามันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยสื่อมีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบ สื่อมีหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบในแง่ของการใช้อำนาจของรัฐใช่ไหมฮะเวลาที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะมีเรื่องแบบคล้ายๆกับว่าในการใช้อำนาจของรัฐในการที่เข้าไปจัดการอะไรต่างๆก็ตาม สื่อเนี่ยมันเป็นกลไกประชาธิปไตยที่จะตรวจสอบอำนาจรัฐว่าตกลงรัฐเนี่ยได้ใช้อำนาจเนี่ยอยู่ในขอบเขตหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการสลายชุมนุมเสื้อสีไหนฝั่งไหนก็ตามแต่นะฮะ
อืม
เราก็เห็นสื่อเนี่ยไม่ได้ใช้แบบอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำหน้าที่ตัวนี้อย่างอะไรเท่าเทียมแล้วก็แบบคล้ายๆกับว่าอย่างยุติธรรมอย่างที่คล้ายๆกับว่าตัวเองควรจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เหมือนกับว่าถ้าสื่อเข้าข้างม็อบข้างไหน
เนี่ย
สื่อก็จะรู้สึกว่าไอ้นั่นเนี่ย
อยู่สีนั้น
ไม่ควรจะถูกไม่ควรที่จะถูกรัฐเนี่ยนะฮะใช้อำนาจเข้าไปสลายหรือเข้าไปอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นม็อบฝั่งที่ตัวเองเกลียดชังแล้วก็
อยู่สีนี้
ปลุกความเกลียดชังเข้าใส่
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เกลียดชังไม่ใช่แค่สนับสนุนแต่สื่อมีการปลุกความเกลียดชังเข้าใส่
อืม
สื่อความปลุกความเกลียดชังเข้าใส่ราวกับว่าเขาไม่ใช่คน
อืม
คือเมื่อคุณปลุกความเกลียดชังเข้าใส่ราวกับว่าเขาไม่ใช่คนแล้วก็บรรยายแต่ภาพที่เขาทำความผิดแล้วก็คล้ายๆกับว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะใช้อำนาจมีความชอบธรรมที่จะใช้กำลัง นี่คือสิ่งที่สื่อทำมาตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นทีนี้พอมาถึงกรณีธรรมกายเนี่ยนะฮะ
คือ ค่ะ
มันก็ไม่ต่างกัน ตรงที่ว่าคุณไม่ได้แยกความชอบไม่ชอบธรรมกายความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยธรรมกายจากการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม
แต่
โดยเฉพาะกรณีนี้มันเป็นเรื่องของม.44
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ถ้าเราแยกแยะคล้ายๆกับว่าอ้าวทำไมคุณไม่ตั้งคำถามนะฮะ คือคล้ายๆกับว่าทำไมคุณไม่ตั้งคำถามว่า ตกลงทำไมจำเป็นต้องใช้ม.44 ขนาดไหนจำเป็นขนาดไหนต้องใช้ม.44
อืม
แล้วใช้แล้ว ควรจะมีกรอบแค่ไหนขอบเขตของการใช้นี่อยู่แค่ไหนถ้าบอกว่าต้องการจับธรรมชโย ค้นวัด3 วัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะค้นกระทั่งลิ้นชัก
อืม
ยังไม่เจอแล้วแล้วทำไมต้องคล้ายๆกับว่าต้องออกคำสั่งให้คนออกจากวัดต้องอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
คืออันนี้เป็นสิ่งที่สื่อก็ต้องตั้งคำถามแล้วก็ต้องให้รัฐชี้แจงแล้วก็ต้องถามว่า
อืม
เราจะวางกรอบของการปฏิบัติการแค่ไหนนี่คือสิ่งที่สื่อต้องทำหน้าที่ใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ
ทำไมจะต้องเรียกคนมาเรียกพระเรียกอะไรมารายงานตัวทำไมจะต้องใช้กรอบอันนี้ใช้อำนาจอย่างนั้นใช้อำนาจอย่างนี้คือทำไมถึง หมายความว่าสื่อมองว่านะฮะสิ่งที่ผมเห็นในสื่ออย่างยกตัวอย่างบทความฉบับหนึ่งของเมื่อวันจันทร์นะฮะก็บอกว่า
ค่ะ
ก็หัวเราะแบบนะอ่านให้ฟังเลยเขาเหมือนกับว่าหัวเราะขี้คักอะไรแบบนี้คือว่าถูก DSI ตำรวจสำนักพุทธสงฆ์ปกครองกรรมการสิทธิ์หลอกล่อเอาน้ำกรอกรูแหย่รัง 4-5 ครั้งแก๊งจานบินก็เสียท่าหลงกล ลากหัวลากหางออกมาเผยตัวตนแท้จริงกันให้เห็นจะจากกันเป็นฝูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วก็แบบว่า ยกออกข่าวว่า ออกข่าวเปล่าร้องระดมคนยกใหญ่เรียกเครือข่าย ใต้น้ำเงินธรรมกายนายนอกประเทศมาช่วยอยากจะบอกว่ากำลังถูก DSI ใช้แผนซ้อนแผนรู้ไหมเขาหลอกล่อให้ออกไลน์มาเลย ออกไลน์มามากๆอะไรเงี้ยคือแล้วก็บอกว่า
อืม
ปฏิบัติการครั้งนี้ต้องใช้ม.14 ต้องไปสู่การยึดวัดสถานเดียว ผมถามว่านี่คือกรอบของสื่อเหรอฮะ คือสื่อต้องเข้าใจว่า กรอบของรัฐที่ควรจะใช้ในการใช้อำนาจเนี่ยคือเพื่อจับธรรมชโยตามที่คุณตั้งข้อหาเขา แต่ ผมเข้าใจว่าสื่อเนี่ยมองและมองอย่างนี้คือคล้ายๆกับว่าทัศนะที่คนมีความรู้สึกต่อสื่อตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะคุณจะเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม บางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะเชียร์บางคนก็ไม่พอใจทั้งสองข้างใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือสื่อกำลังเรียกร้องให้คล้ายๆกับว่าเห็นด้วยกับการใช้อำนาจไปถึงขั้นยึดวัด ไม่ใช่แค่จับธรรมชโย
อืม ค่ะ
สื่อกำลังเห็นด้วยขนาดนั้นแล้วสื่อก็กำลังรู้สึกว่า สะใจแล้วว่าคล้ายๆกับว่า มีสาวกธรรมกายออกมาใช้อำนาจใช้กำลังใช้อะไรต่างๆไปคล้ายๆกับว่า มีพระปิดจมูกออกมา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทำร้ายเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยก็ตีข่าวกันใหญ่โต
อืม
คือนี่คือสิ่งที่ผมถามว่านี่คือสิ่งที่คล้ายๆกับว่า สื่อจับแค่นี้หรือเปล่า
อืม
ในการทำหน้าที่ของสื่อเนี่ยสื่อได้ ตั้งตัวเองไหมว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรคือหน้าที่ของการที่ตรวจสอบอำนาจรัฐเนี่ยมันเป็นหน้าที่อันดับแรกของสื่อนะฮะ สื่อไม่ได้มีหน้าที่ของการที่จะไปยุยงส่งเสริมให้รัฐใช้อำนาจนะฮะ
อืม
ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาใช่ไหมฮะว่าตกลงเนี่ยสื่อทำอย่างนี้มาตลอดไม่ว่าจะเป็น เรื่องทางการเมืองและเรื่องทางศาสนาหรือแม้กระทั่งเรื่องทางสังคมหรือแม้กระทั่งข่าวอาชญากรรม หรือแม้กระทั่งข่าวอาชญากรรมจริงๆ
ค่ะ
ข่าวสังคมข่าวอาชญากรรมเราก็เห็นภาวะเช่นนี้ของสื่อมาตลอดก็คือว่า พิพากษาว่าคนนี้มันไม่ใช่มนุษย์แล้วแล้วจะใช้อำนาจอะไรต่างๆก็ได้
อืม อืม อืมอืม
คุณจะเอายังไงก็ได้
ค่ะ
ทำที่ไม่ใช่ คือเอาความเกลียดเข้ามาก่อน
อืม
สร้างความเกลียดชังขึ้นก่อนแล้วคุณก็สนับสนุนการใช้อำนาจ
ค่ะ
นี่คือวิถีทางของการที่แบบคล้ายๆว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วก็ นี่คือวิธีทางของสื่อที่มันเป็นมาตลอดเพราะฉะนั้นเวลาที่ มันเกิดพรบคุมสื่อขึ้นมานะฮะ สื่อก็จะ
มาลองแรกแหกกระเจิงไม่ได้
ตีฆ้องร้องป่าวแล้วก็ต่อต้านเนี่ยนะฮะ
อืม
มันเลยเกิดปัญหาไงฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยสื่อบอกว่าจะคุมกันเองแล้วองค์กรสื่อเนี่ยก็จะคุมกันเองเนี่ยองค์กรสื่อเนี่ยนะฮะ มีเครดิตพอหรือเปล่าว่าที่ตัวเองจะคุมกันเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือตอนนี้กลับมาดูพรบสื่อใช่ไหมพรบสื่อว่าไงนะสรุปที่เขาสรุปเมื่อวานนะฮะก็คือกรรมาธิการขับเคลื่อนเนี่ยที่สรุปออกมาเขาก็บอกว่าเขาถอนปลัดกระทรวง4คนออกนะฮะตัว
อ่า ค่ะ เหลือสอง
เหลือ2 ก็คือจาก4คนเหลือปลัดสำนักนายกปลัดวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
อีก2คนให้เป็นกสมคนให้เป็นกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคคนแต่ยังไงก็ต้องออกไปประกอบวิชาชีพสื่อ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอกผมก็คิดว่า ถ้าผมจะถูกถอนไปต้องมีใบอนุญาตหรือไม่มีใบอนุญาตเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรสื่อมาเป็นกรรมการหรือปลัดคลังมาเป็นกรรมการก็ไม่ค่อย
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร
ผมก็คงรู้สึกว่า <laughs> มันก็เหมือนกัน
ไม่ไม่ได้คือก็เลยบอกว่าไม่ได้มีรู้สึกว่าส่วนได้ส่วนเสียกับตัวของพี่ถึกเอง
ใช่ไหมฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าเรามองอย่างไรว่าทำไมถึงมันถึงเกิดความคิดของการควบคุมสื่อ
อืม
ความคิดของการควบคุมสื่อมันมาอย่างไงแล้วตอนนี้
ค่ะ
ก็คือว่า ถ้าเราพูดกันต่อเนื่องจากเมื่อวาน เราอยู่ในยุคสมัยของการที่กำลังปรับ ปรับ ระบอบไปสู่ รัฐแห่งความมั่นคง
อืม
รัฐแห่งความมั่นคงภายใต้รัฐราชการที่มีอุดมการณ์เรื่องความมั่นคงของชาติเอามาอันดับหนึ่ง มาก่อนเรื่องอื่นแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่าในเรื่องในทางศาสนา ธรรมกายเนี่ยมันเป็นภัย ธรรมกายนี่ถูกระแวงว่าเป็นภัยธรรมกายคือคล้ายๆกับว่า ไม่ใช่แค่คำสอนผิดเพี้ยนไม่ใช่แค่เรื่องคำสอนผิดเพี้ยนอย่างเดียวแต่คำธรรมกายก็คือว่า มีการมีเงินเนี่ยมีเครือข่าย
อืม อืม
ซึ่งมันซ้อนอยู่ใน คณะสงฆ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมกายถึงถูกมองว่าเป็นภัยถึงถูกระหวาดระแวงใช่ไหมฮะว่า
ค่ะ
ไม่ต้องการให้เกิดสภาวะเช่นนี้ความมั่นคงของชาติมันต้องมีอะไรที่เป็นหนึ่งเดียว
อืม
ถ้าเราย้อนมองกลับมาเหมือนกัน ในแง่ของสื่อ นะฮะ
เช็คเช่นเดียวกัน
สื่อก็เหมือนกัน
อืม
นะ ความหวาดระแวงอันนี้มันไม่ได้มีกับสื่ออย่าง สื่อเลือกข้างแบบที่มองว่าเราเลือกข้างหรืออะไรสื่ออีกข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้น มันหมายถึงว่าสื่อทั้งหมดด้วย
อืม
องค์กรสื่อทั้งหมดเนี่ย ในอุดมการณ์แห่งความมั่นคงของชาติของรัฐเนี่ยก็ต้องการที่จะควบคุมสื่อให้อยู่ในระเบียบ มันคือการจัดระเบียบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมองอย่างนี้คุณต้องมองให้เข้าใจว่ามันคือการจัดระเบียบที่ต้องการควบคุม ความมั่นคงนะโดยที่คุมสื่อให้ได้ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็วางกรอบของการควบคุมสื่อแบบเนี้ยคือต้องมีใบอนุญาตต้องมีกรรมการต้องมีอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมฮะนี่คือแบบเหมือนยามอะยามใช่ไหม
อืม โอ้เปรียบซะ
ยามยังต้องมีใบอนุญาตเลยแต่ไม่มีใบอนุญาตติดคุกนะเป็นยามไม่ได้ <laughs> ก็สื่อเป็นหมาเฝ้าบ้านไง
อ่าใช่อืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้ายามต้องมีใบอนุญาตหมาเฝ้าบ้านก็ต้องมีใบอนุญาตเหมือนกันใช่ไหมฮะ
แต่ทุกวันนี้จริงมันก็มี
ทุกวันนี้มันก็มีใบอนุญาตเวลาคุณเข้าทำเนียบเข้าสภาเขาก็ทำใบมันก็มีแต่ว่าหมายถึงว่าใบอนุญาตแสดงความคิดเห็นไงต่อไปนี้
อ๋อถ้าละเมิดก็จะถอนใบอนุญาตได้แบบนั้น
คุณต้องไปมีใบอนุญาตในการแสดงความคิดเห็นเพียงแต่เขามาตีกรอบผมก็ขำๆอยู่เขาบอกว่าอย่างเราออก
อืม
Facebook Live เนี่ย
อืม
ถ้าได้ค่าตอบแทนมีโฆษณาอะไรต่างๆถือเป็นสื่อแต่ถ้าผมแบบว่าเพศแบบ ไม่ได้ค่าตอบแทนผมไป
ค่ะ
พูดเปล่าๆใน Facebook คนเดียวอะไรเงี้ยผมไม่เป็นสื่อนะเห็นละนะไม่เป็นไร
อืมอืม
<laughs> ไม่ต้องออกใบอนุญาตอะไรเงี้ยคือ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วในอุดมคติความมั่นคงเนี่ยมันก็ต้องควบคุมอย่างเงี้ยคุมทั้งหมดจัดระเบียบทุกด้าน
ค่ะ อืม
จัดระเบียบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาไม่ว่าเรื่องความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่
อืม
นี่คือสังคมที่ รัฐแห่งความมั่นคงพยายามจะจัดระเบียบใหม่ คำถามของผมก็คือว่าแล้วสื่อจะหนีไปทางไหนอ่ะ
อืม
สื่อจะหนีไปทางไหน สิ่งที่สื่อพยายามทำในทุกวันนี้ก็คือ ได้แต่ดิ้นรนเพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็น ม็อบมีเส้น
เนี่ยก็ชอบแขวะเขา
ใช่ป่ะ อ้าวก็อย่างนั้นจริงๆก็คือพยายามจะต่อรองว่าองค์กรวิชาชีพสื่ออย่างน้อยก็ควรจะคล้ายๆกับว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ต่อต้านรัฐอะไรแบบนี้มาตลอดใช่ไหมก็แบบเป็นฝ่ายที่สนับสนุนเป็นฝ่ายที่ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ข้างรัฐมาตลอดอะไรเงี้ยนะก็ขอความเห็นใจหน่อยนะแล้วก็หวังพึ่งมีชัยอะไรแบบนี้ใช่ไหมมีชัยพูดใช่ป่ะวันนี้ว่าอะไรนะ
บอกว่าย้ำว่ารัฐธรรมนูญก็ไม่ได้คิดที่จะคุมสื่อไม่ได้รู้วัตถุประสงค์ที่ปลัดกระทรวงไปนั่งกรรมการวิชาชีพพรบสื่อคืออย่างน้อยเนี่ยคือบอกว่าการที่เอาปลัดกระทรวงเข้ามาขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ยืนยันว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับผ่านประชามติไม่ได้ระบุถึงการควบคุมสื่อแต่ มีเรื่องของจรรยาบรรณที่สื่อต้องไปคิดกันเอาเองว่าจะควบคุมจรรยาบรรณสื่ออย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพเพราะหากมีการทำผิดและใช้วิธีการลาออกบอกแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ
นั่นไงฮะ นั่นไงฮะ นี่คือจรรยาบรรณของใครฮะ
สื่อต้องมีสิทธิเสรีภาพและจรรยาบรรณด้วยอันนี้ก็เหมือนกับ
จรรยาบรรณของใครไงฮะจรรยาบรรณ
ของสื่อเองหรือว่าของตัว
ของ จรรยาบรรณในทัศนะของเสรีภาพหรือจรรยาบรรณในทัศนะของรัฐแห่งความมั่นคง
ต่างกันนะ
ใช่ไหมฮะจรรยาบรรณของในทัศนะของรัฐแห่งความมั่นคงเนี่ยก็คือเขาก็มองว่าอะไรที่มันนอกกรอบนอกลู่ของรัฐเนี่ย
ค่ะ ผิด
ผิดหมดอะใช่ไหมฮะจรรยาบรรณก็คือว่าคุณต้องอะไรคุณต้องวิพากษ์วิจารณ์แบบไหนคุณต้อง
ซ้ายหันขวาหัน
ก็เกือบอาจจะไม่ได้บอกว่าซ้ายหันขวาหันก็เกือบใช่ไหมอันนี้คือภาวะนี้ที่มันแบบ จรรยาบรรณคืออะไรแล้วก็กรอบความคิดนี่คืออะไรกรอบความคิดของรัฐธรรมนูญคืออะไร
ค่ะ
นะในขณะที่มีชัยอาจจะปากหวานบอกว่าไม่ได้คิดคุมสื่อแต่กรอบความคิดของรัฐธรรมนูญทั้งหมดคืออะไร นะอันนี้คือเราอยู่ในกระบวนการของการที่นะ มองในภาพใหญ่เรื่องของการปรองดองของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือกระบวนการของการที่จะเคลื่อนไปสู่ ภาวะของรัฐที่ควบคุมความมั่นคงแต่
ค่ะ
มีการเลือกตั้ง นี่คือสิ่งที่มันลักลั่นไงฮะ
ค่ะ
สังคมหลังจากที่แบบสังคมในช่วงต่อไปเนี่ยสังคมไทยในช่วงต่อไปเนี่ยสังคมการเมืองเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องเป็น สังคมแห่งความมั่นคง นะแต่จะเป็นไทยแลนด์ 4.0 เจริญแบบจีนนะสมคิดบอกจะทำให้ประเทศเจริญแบบจีนเป็นกลุ่มจังหวัดอะไรเงี้ยพัฒนาเป็นกลุ่มจังหวัด ไปพูดในงานมติชนแล้วเนี่ยขายฝันแบบนี้คือนี่คือสังคมที่จะก้าวหน้าไปแบบจีนแต่ควบคุมด้วยอุดมการณ์แห่งความมั่นคงแต่มีการเลือกตั้งพอ
ค่ะ
เป็นตัวประกอบ <laughs> นี่ คำถามเนี่ยนะฮะก็คือว่า นี่คือเราจะไปสู่ทิศทางอะไรแล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องพระไม่ใช่แค่เรื่องสื่อ
นี่ไงกำลังจะถามว่าสื่อที่ แล้วหลังจากนี้ล่ะ
แล้วมันคือเรื่องอะไรคือมันคืออะไรคือนี่คือสังคมอะไรนะ
แล้วเราต้องทำยังไงล่ะเนี่ย
นั่นสิก็ไม่รู้เหมือนกันก็ดูกันต่อไปแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะฮะก็คือถ้าเขาห้ามเป็นไปเป็นสื่อเขาอนุญาตแล้วนี่บอกว่าไปออก Facebook เลยไม่โดยไม่คล้ายๆกับว่าไม่มีโฆษณาไม่มีค่าตัวอะไรได้
ไม่มีค่าตัวไม่มีค่าตัว แต่อย่างน้อยยังไงแน่ๆนะคะก็ยังเจอเราสองคนนะทางเฟซบุ๊กไลฟ์แบบนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ